ค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องหนุ่ยแฟมิลี่ ค่ะ วันนี้เราจะพามาดู ควายตาแดงนะคะ น้ำตาไหล ช่วงนี้ใกล้ฤดูฝนแล้วนะคะ ก็จะมีแมลง มีแมงไม้เยอะเลยเวลากลางคืนนะคะ เขาจะมาตอมตา แล้วก็เฮ็ดให้ควายระคายเคืองตา หรือเกี่ยวกับควันไฟ เวลาเราก่อไฟให้เขานะคะ มันก็จะระคายเคืองตา อันนี้น่าจะเป็นแมลง ดูนะคะ เขาก็จะตาแดง แล้วก็น้ำตาไหลแบบนี้นะคะ เราจะมาสาธิตวิธีรักษาไม่ยากเลย เราได้ความรู้มาจากน้องหมอที่เป็นหมอผสมควาย รักษาควายให้เรานะคะ ก็จะบอกวิธีดูนะคะ เขาจะตาแดง ตาเขาจะแดงมาก ดู น้ำตาไหล เดี๋ยวเรามาดูวิธีรักษาขั้นเบื้องต้นแบบง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะดูวิธีว่าทำยังไงนะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้นี่นะคะ เป็นน้ำเกลือ หาซื้อได้ที่ร้านขายยา หรือว่าเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ จะเป็นแบบฝาเขียวหรือว่าแบบนี้ก็ได้นะคะ น้ำเกลือชนิดนี้ ใช้สำหรับล้างจมูก ล้างหู ล้างตาได้นะคะ แล้วก็ไปหยอดล้างที่ตาเขา ถ้าเร็วก็ประมาณ 1 วันก็หาย นานสุดก็จะ 2-3 วันค่ะ ก็จะหายตาแดงแล้วก็ลืมตาได้สะดวก น้ำตาไม่ไหลนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ แล้วก็จะหยอดที่ตาเขา บริเวณนี้ ล้างไปเลย นี่นะคะ หยอดบริเวณนี้ แล้วใช้แบบขวดเรียวๆ จะล้างง่าย จะล้างไปที่ตาเขาเลย แบบนี้นะคะ แบบนี้ 2-3 วันก็จะหาย เลิกตาแดง น้ำตาไม่ไหลนะคะ ช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งให้มุดน้ำลงน้ำนะคะ เดี๋ยวจะระคายเคืองตา เรียบร้อยค่ะ แค่นี้ควายก็ไม่ตาแดงแล้วนะคะ นี่คือการรักษาขั้นเบื้องต้นค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ